DZee Gamer ภูมิใจเสนอ King Legacy The Series มหากาพย์โจรสลัดบ้องถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวความเกรียนได้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว หลังจากเจ้า DZee ขยี้ส้นตีน ได้ใช้ผลแมกมาและฟาร์มเวลอย่างเมามัน หรือการลงดันสุดโหดกับเพื่อนๆในโหมดคิตตี้ รวมถึงการตีบอสตัวใหญ่ยักษ์อีกด้วย และในวันนี้เจ้าซีก็ต้องออกเดินทางฟาร์มเวลกันต่อไป ในโลกโจรสลัดเกรียนแห่งนี้ และมันจะหรอยแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนี่ ตัดภาพมาที่เจ้าหัวส้มหน้าเออสมองเกรียน ที่ตอนนี้พี่แกกำลังอยู่ในเกาะทะเลทรายนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเราได้ฟาร์มจนมาถึงเกาะนี้ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้า เจ้าซีก็ได้รับ quest และพุ่งไปอัดเจ้าบอสหน้าส้นตีนเลย แต่เราก็ลืมไปละครับว่าเรานั้นต้องเปลี่ยนที่ฟาร์มทำให้พี่แกได้มารับ quest จากอีเจ๊คนสวย และได้ไปสู้กับเจ้าบอสพลังทรายสุดโหดเลย แต่แล้วเพื่อนของเราก็ได้ทักครับ ว่าพี่ยังไม่มีอาคีก่อนเลยนี่ว่าทำให้เรานั้นอยากได้มันมากๆเลยล่ะครับ ว่าแล้วเจ้าซีและเพื่อนก็ได้ซิ่งเรือออกทะเลไป เสียงลมคำราม อะไรจะสักกระปรกเลยนี่เจ้าซีก็ได้ซิ่งต่อไปเรื่อยๆจนเรานั้นมาถึงเกาะฟองสบู่จากนั้นเราก็ได้ซิ่งเข้าไปในเกาะจนเรามาเจอเข้ากับผู้บ่าวคนหนึ่งและเราก็ได้ซื้ออาคีเกาะกับพี่แกด้วยเงิน500,000 เหรียญมาเลยล่ะครับแพงเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ในตอนนั้นก็มีคนมาขอแลกเปลี่ยนเราละเว้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะแลกอะไรไปดีล่ะครับเมื่อกูไม่โดดยี่แลกไรเนี่ยและเจ้าซีก็ได้บินเหมือนก้อนตดกลับไปยังเกาะทรายแต่เราก็นึกขึ้นได้ล่ะครับ ว่าเรานั้นสามารถรีตัวเองได้นี่ว่าทำให้เรานั้นได้โผล่มาที่เกาะทะเลทรายและได้มุ่งหน้ากลับไปฟาร์มต่อกับเจ้าบอสหน้าส้นตีนนั้นต่อเลย แต่ในตอนนั้นเพื่อนของเราก็ได้โผล่มาอีกคนล่ะครับ และมาทำหน้าแต่เนาะและเจ้าซีก็ได้สู้กับเจ้าบอสตัวนั้นอยู่สัก2-3 รอบ แต่พลังของเราก็ถึงขีดแดงเลยทำให้พี่แกต้องฮิวตัวเองกันเลยแหละกูจีตายเอาตัวเดียวไม่ได้ พี่แกก็ได้ฟาร์มต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ต้องฟาร์มต่อไป เพื่อที่จะถึงเลเวล800ให้ได้ล่ะครับ แต่เมื่อฟาร์มไปสักพัก เราก็ได้เห็นถ้วยอะไรบางอย่างโผล่มาแล้วเว้ยทำให้เจ้าซีได้มารับ quest ถ้วยจากเจ้าหน้า และเราก็ได้กลับไปเก็บถ้วยอันนั้น และได้มาเก็บอีกอันด้านบน จนเรานั้นได้ EXP แบบฟรีๆมาเลยล่ะครับอ้าวดีๆแต่แล้วเพื่อนของเราก็ได้ชวนอีกล่ะครับ ว่าเราไปสุ่มผลกันเถอะทำให้เรารีบมา spawn เรือ และได้รีบออกเดินทางไปสุ่มผลกันต่อเลยล่องเรือมาหารักสักคน ไอ้หน้าหมี และเจ้าซีก็ได้ซิ่งเรือมาถึงเกาะแรก จากนั้นมหากรรมความเกลือก็ได้เริ่มขึ้น เจ้าซีก็ได้ใช้มณีที่มีอยู่ในการสุ่มผลจากอีเจ๊ขายผลเลย ซึ่งเราก็ได้แต่ผล common มาอย่างเดียวเลยล่ะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ มันมีแต่ผลเกลือทั้งนั้นเลยละมึง และแล้วในการสุ่มครั้งหนึ่งเราก็ได้ผลแก๊สมาเว้ยว่าแล้วเจ้าซีก็ได้ลองแดกมันเข้าไปจนเรามีพลังแก๊สสุดเจ๋งมาเลย แถมเราก็บินเหมือนมีตัวอยู่ที่ตูดของเราด้วย แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอ พี่แกก็ได้สุ่มแล้วสุ่มอีก จนเรามีผลเกลือจำนวนมากกองอยู่ที่พื้นเลยล่ะครับ และในที่สุดมณีของเราก็หมดไป และพี่แกก็ไม่ได้ผลเจ๋งๆส้นตีนอะไรมาเลย เกลือจริงเลยล่ะกูเชื่อแล้ว และเพื่อนของเราก็ได้บอกต่อละครับ ว่าเราสามารถซื้อผลได้ด้วยนะเว้ยเพราะว่ามีเจ๊คนหนึ่งขายมันอยู่ แต่เมื่อเราไปดูกลับมีแต่ผลกากๆทั้งนั้นที่เปิดขาย แถมถ้าเราจะซื้อด้วยเงิน Robux มันก็เป็นอะไรที่แพงมากๆเลยล่ะครับทำให้เจ้าซีได้ทักร้านไป และได้บอกเขาไปว่า พี่ครับพี่ครับ ผมอยากได้ผลยังเจ๋งใน King Legacy ครับ พี่มีขายหรือเปล่า
ค่ายแน่นอนเลยน้องบ่าว
แต่ในขณะที่รอทางร้านเตรียมความพร้อม เจ้าซีก็ได้สิ่งกลับมายังเกาะซ้าย เพื่อที่จะฟาร์มต่อด้วยผลแก๊สเลย ซึ่งพี่แกก็ทุลักทุเลอยู่สักหน่อย เพราะเราไม่ค่อยชินกับผลนี้เลยล่ะครับ เจ้าซีก็สู้กับเจ้าบอสอยู่หลายรอบ และเราก็อัพค่าพลัง เพื่อที่ให้เรานั้นโหดขึ้นไปด้วย และแล้วร้านก็ได้บอกเขาว่าให้เรานั้นไปเอาผลได้เลยทำให้เจ้าซีได้วาร์ปมายังเซิร์ฟวีของร้าน จากนั้นเราก็ได้บินซิ่งเหมือนก้อนตดเพื่อที่จะกลับไปยังเกาะแรกเริ่ม และเราก็เพิ่งรู้ล่ะครับ ว่าร้านนั้นมาเป็น FC ของเราด้วย และพี่แกก็ได้มอบของขวัญมาให้กับเรา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งผลที่เราซื้อนั่นก็คือ ผลฟีนิกซ์และผลมังกรล่ะครับ จากนั้นเจ้าซีก็ลองใช้ผลฟีนิกซ์ก่อนเลย ซึ่งจากผลนี้เราก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นนกควักตัวสีฟ้า และเราก็สามารถฮิวเลือดตัวเองได้อีกด้วย จากนั้นเจ้าซีก็ได้กลับมาที่เซิร์ฟของตัวเอง และได้พาเจ้านกควักสีฟ้ามาฟาร์มต่อเลย แต่เราก็ยังไม่ค่อยชินมือกับผลนี้นะครับทำให้เราโจมตีมันยากพอสมควร แต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้ พี่แกก็ได้รับ quest และได้กลับไปสู้กับเจ้าบอสตัวนั้นอยู่หลายๆรอบ จนในที่สุดเจ้าซีก็มีเลเวล800แล้วล่ะครับผม สุดยอดไปเลยนี่น้องบ่าว ซึ่งเราก็จะสามารถฟาร์มที่ใหม่ได้แล้วล่ะทำให้เจ้าสีที่แปลงร่างเป็นนกควักได้บินเซอร์ไพรส์ไปยังเกาะท้องฟ้าต่อเลย จากนั้นเจ้าสีก็ไม่รอช้า พี่แกก็รับ quest เลยไปอาศัยเจ้าพวกหน้าส้นตีนทันที ซึ่งเราก็ให้เพื่อนของเราช่วยฟาร์มนิดนึง โดยการให้พี่แกโจมตีพวก creep ให้ และเราก็ได้ใช้ skill นกควักโบยบิน จัดการมันจนตายโหงก้องโขงไปเลยล่ะครับ เจ้าสีและเพื่อนก็ได้ฟาร์มอยู่ที่นี่นานพอสมควร จนพี่แกนั้นมาถึงเลเวล 850 เราก็สามารถขึ้นไปรับ quest ที่ใหม่ที่ชั้นบนของเกาะนี้ได้ ซึ่งรอบนี้มันก็ง่ายกว่าเดิมเข้าไปอีก เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเกิดเร็วมาก แถมพลังของเราก็โจมตีมันได้ดีซะด้วย เจ้าซีก็ได้กระหน่ำใส่เจ้าบอสหน้าส้นตีนตัวนั้นต่อไป และเพื่อนของเราก็มาช่วยกันอีกแรงเหมือนเดิมล่ะครับ ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเรานั้นก็คือ เราต้องฟาร์มไว้มาถึง 900 ให้ได้ และเราก็ได้ตกลงกับทีมงานครับว่าถ้าถึงแล้ว เราก็จะไปลงดันสุดโหดกันต่อไป เจ้าซีก็ได้กระหน่ำใส่เจ้าบอสต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเราก็มีเลเวลถึง 900 ได้แล้วละเว้ยทำให้เจ้าซีและทีมงานจอมเกรียนได้บินซิ่งเซอร์ไพรส์ไปยังเกาะมารีนเพื่อที่จะลงดันต่อทันที และเมื่อเราบินมาถึงเกาะมารีนแล้ว เพื่อนของเรามันก็ยังมาไม่ครบล่ะครับทำให้เจ้าซีได้ลงมาตีบอสด้านล่างนั้นเลย แต่เราก็ลืมรับ ally แล้วเว้ยทำให้เจ้าซีนี่ตายห่าจนโผล่มาที่เกาะทะเลทรายกันเลยทีเดียว อ้าวเฮ้ย ลืม set spawn อีกแล้วเหรอวะโกทำให้เจ้าสีหำน้อย ได้โบยบินกลับมายังเกาะมารีนอีกครั้ง และได้ set spawn บนเกาะนี้ไว้ก่อนเลย จากนั้นเจ้าซีก็ได้กลับไปสู้กับเจ้าบอสหน้าส้นตีนตัวนั้นต่อ โดยหวังว่าจะได้ดาบสุดเจ๋งของมันมา แต่ไม่ว่าจะฆ่ามันไปกี่รอบ พี่แกก็ยังไม่ได้ส้นตีนอะไรมาเลยล่ะครับถอเลยนิโกทำให้เจ้าซีและเพื่อนอีก 3 คน ได้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะลงดันต่อทันที จากนั้นเราก็ได้วาร์ปมายังลานประลอง และได้เลือกแบบ easy ไป และเราก็ได้เริ่มลงดันสุดโหดกันเลยทันที เจ้าซีขยี้สตีนก็ได้แปลงร่างเป็นนกควักตัวสีฟ้า และได้พุ่งไปสู้กับพวก creep ที่โผล่มาในแต่ละ wave ซึ่ง wave แรกๆ เราก็ยังข้ามมาได้แบบสบายๆ แถมเจ้าฟีนิกซ์มันก็สามารถฮิวเลือดของตัวเองและเพื่อนๆได้อีกด้วย เจ้าซีและทีมงานก็ได้สู้ต่อไปเรื่อยๆทีละ wave 2 wave แต่เมื่อ wave เริ่มสูงขึ้น บวกกับเลือดและพลังโจมตีของเราที่มันน้อยนิดทำให้เจ้าซีนี่โจมตีมันยากมากๆเลยแหละแต่ก็ยังดีที่เพื่อนของเราโหดพอสมควรเลยล่ะครับ ช่วยกูฮิตตามเพื่อนเออแต่แล้วเมื่อถึง wave ที่ 19 เจ้าบอสตัวใหญ่ยักษ์ของมันก็โผล่มาแล้วเว้ยแต่พลังการโจมตีของมันก็โหดพอสมควร และแล้วความชิบหายก็ได้เริ่มขึ้น เพราะว่าเมื่อเลือดของเราเหลือน้อย เจ้านกตัวสีฟ้ามันก็บินช้ามากๆเลยเว้ยทำให้เราโดน creep หน้าส้นตีนจบจนตายห่าไปเลย แต่นั่นมันก็แค่การตายรอบแรก เราก็ยังเหลืออีกหนึ่งชีวิตล่ะครับ และพอกลับมาอีกที เราก็สามารถจัดการบอสหน้าส้นตีนตัวยักษ์นั้นได้ แต่แล้วในรอบต่อไปบอสของมันก็มีอาคีราชันทำให้มันส่งพลังอันโหดร้ายออกมาจากตัว และเจ้า DZee ก็โดนมันเข้าไปเต็มๆจนเรานี่ตายหาตายโหงไปอีกรอบเลยล่ะครับ ตายโหงแบบนี้โกทำให้หลังจากนั้น เราก็ได้แต่เฝ้ามองเพื่อนๆของเราอย่างเดียวเลย ซึ่งเพื่อนๆของเราอีก 3 คนก็กระหน่ำใส่พวกมันต่อไปเรื่อยๆ มาแล้วครับหลังจากที่เราตายนะผมเราก็ดูเพื่อนๆของเรานะผม ตัวนี้นะครับเพื่อนของเราใช้ดาบอะไรวะเนี่ย <laughs> ดาบม่วงๆนะผมฟันกระหน่ำ summer sale เลยนะ ส่วนนี้นะผมยืนนิ่งๆ ไม่ทำส้นตีนอะไรเลย <laughs> อีกคนหนึ่งก็ยืนนิ่งๆอยู่ นี่ใช้เคียวหรือว่าดาบอะไรก็ไม่รู้นะครับตูมโอ้โหใช้ผลแสงเลยวะเนี่ย น่าสนใจ ส่วนกู <laughs> ตายห่าไปแล้วนะครับเลือดน้อยเกิน และแล้วเมื่อถึงรอบที่ 25 เจ้า DZee ขยี้สตินก็ได้ spawn ตัวเอง เพื่อกลับเข้ามาในศึกสงครามอีกครั้งหนึ่งและได้แปลงร่างเป็นนกควักสีฟ้า และได้โจมตีพวก creep หน้าส้นตีนต่อไป ซึ่งตอนนี้เจ้าซีก็โจมตีพวกมันไม่ค่อยเข้าแล้วเพราะแม่งแต่ละตัวนี้เวลมันเยอะมากๆ เจ้าซีและทีมงานก็อาศัยพวกมันไม่เลิกจนรอมาถึง wave ที่ 30 ซึ่งเป็น wave สุดท้ายของดันนี้ และเจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันก็โผล่มาถึง 2 ตัวทำให้เจ้าซีและทีมงานต้องรีบจัดการตัวที่อ่อนที่สุดไปก่อน จากนั้นเมื่อเหลือตัวสุดท้ายตัวเดียว ทีมงานของเราก็อัดทุกอย่างที่มีใส่มัน แต่เจ้าตัวนี้มันก็เลือดเยอะเกิน ขนาดพวกเรารวมกันยังเอามันลงยากมาก แต่สุดท้ายด้วยพลังแห่งครอบครัวของวินดีเซล เราก็สามารถเอาชนะมันมาได้ล่ะครับอ้าวเป็นไงล่ะครับพี่น้องครับ เมื่อกลับมายังโลกแห่งท้องทะเล เจ้าซีก็ได้บินซิ่งกลับไปยังเกาะเดิม เพื่อที่จะไปฟาร์มต่อให้เวลเยอะๆ แต่ระหว่างทางเจ้าซีมันก็นึกขึ้นได้ล่ะครับ ว่าเราก็ยังมีผลมังกรที่ยังไม่ได้ลองอยู่นี่ว่าทำให้เจ้าซีได้มาหาอีเจและจัดการเปลี่ยนมาเป็นผลมังกรเลย ซึ่งผลนี้เราก็สามารถแปลงร่างเป็นแย้ยักษ์ตัวสีแดงได้ แถมเจ้าแย้ตัวนั้น มันก็สามารถบินได้อีกด้วย งูบองล่าบินได้เลยกูว่า
ยี่ เราได้ มังกรขยองเดชมาแล้วค่ะ บินเหมือนกับจิ้งเหลนผสมงูบ้องหลาผสมอะไรอย่างซอกปลอกอย่างแรงเลย มีท่าลมหายใจมังกรด้วย ไหนวะเนี่ย โอ้ ขี้ปากมังกรนี่เอง ร้อยครับร้อย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้บินซิ่งกลับมายังเกาะสกายแล้วก็รับ quest และได้ไปสู้กับเจ้าบอสหน้าส้นตีนต่อเลยซึ่งบอกเลยแหละครับว่าไอ้มังกรตัวนี้พลังของมันนั้นโหดมากๆโจมตีทีสองทีใส่บอสมันก็ตายหาไปเลยซึ่งภารกิจต่อไปของเราคือการฟาร์มให้ถึงเลเวล 1,000 ให้ได้ล่ะครับเจ้าซีก็ได้รับ quest และได้ไปตบบอสและได้กลับมารับ quest แบบนี้อยู่หลายๆรอบและเราก็ได้มาเปลี่ยนที่ฟาร์มและได้มาสู้กับเจ้าบอสตัวใหม่อีกฝั่งหนึ่งแต่เจ้าบอสตัวนี้มันก็โหดใช้ได้เลยล่ะครับจนเรานั้นตายหาตายโหงไปหลายรอบเลยซึ่งที่รับ quest มันก็ได้บอกนะครับว่าถ้าเราสามารถฆ่าบอสตัวนี้ได้เราก็จะมีสิทธิ์ได้อาวุธของมันมาด้วยเจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนอัพขึ้นทีละเวล2เวลแล้วหน้าก็หมุดดินใส่ละนั้นแต่เมื่อเราเลเวลถึง 990 เจ้าซีมันก็อยากที่จะเปลี่ยนผลอีกครั้งเพราะว่าเจ้าผลมังกรขยองเดชตัวนี้มันควบคุมยากและเทอะทะไปหน่อยทำให้เจ้าซีได้บินซิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลกลับไปยังเกาะแห่งจุดเริ่มต้นและได้เปลี่ยนผลกับอีเจน่าจนเรานั้นได้กลับมาเป็นผลนกควักฟีนิกซ์สีฟ้าเลยซึ่งที่เปลี่ยนผลมาก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับนั่นก็เพราะว่าไอ้นกตัวนี้มันสามารถหิวเลือดตัวเองได้และมันก็ได้ผลจริงๆเลยเจ้าซีก็ได้อาวุธส่วนเจ๋งของมันมาแล้วละเว้ยอ้าวโคตรเท่ครับน้องๆจากนั้นเจ้าซีก็ได้ใช้เจ้าฟีนิกซ์เพื่อจัดการเจ้าบอสและฟาร์มต่อไปจนเรานั้นเลเวลมาถึง 1,000 เพื่อนๆของเราก็ได้บอกต่อละครับว่าเรานั้นสามารถไปฟาร์มยังเกาะต่อไปได้แล้วนะแต่การฟาร์มมันจะยากขึ้นเพราะเราต้องฆ่าพวก creep ให้ได้ถึง5ตัวฉะนั้นเราก็ต้องฟาร์มที่เดิมให้เลเวลถึง 1,100 ดีกว่านะคะอีดอกทำให้พี่แกได้ฟาร์มต่อที่นี่ไปเรื่อยๆจนในที่สุดเจ้านกควักตัวนี้มันก็มีเลเวลถึง 1,100 ได้แล้วละเว้ยทำให้เราได้ออกเดินทางไปยังเกาะต่อไปอีกครั้งและเราก็ได้มาถึงเกาะแห่งฟองสบู่และที่นี่แหละคือเกาะที่เราต้องฟาร์มเวลกันต่อไปล่ะครับจากนั้นเจ้าซีก็ได้มาหาอีเจ๊ผมชมพูดำและเราก็ได้รองรับ quest เลเวล 1,000 ไปที่มันให้เราฆ่าพวก creep ถึง5คนล่ะครับและมันก็เหมือนที่เพื่อนของเราบอกจริงๆมันก็ฟาร์มยากพอสมควรเลยแหละดีแล้วล่ะที่กูฟาร์มเทนูต่อนะครับทำให้เจ้าซีได้มารับภารกิจใหม่เลเวล 1,100 และเราก็ได้สู้กับเจ้าบอสหน้าส้นตีนอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเจ้าบอสตัวนี้มันก็โหดพอสมควรเลยแถมเราก็โจมตีมันไม่ก็เข้าซะด้วยและเจ้าซีก็คิดว่าในคลิปนี้คงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันรอค่อยมาเกียนต่อในคลิปหน้ากันเถอะพี่บ่าวและเรื่องราวของ King Legacy The Series มหากาพย์โจรสลัดบ้องที่โคตรมันก็ได้จบลงและรอติดตามคลิปใหม่ได้ในเร็วนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ King Legacy The Series ใน EP ที่ 3 นะครับก็เว้นว่างไปนานพอสมควรเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าชอบหรือเปล่านะผมจะพยายามอ่านในทุกคอมเมนต์เลยและในคลิปนี้ DC Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บปัก